ที่8พี่หนุ่มจาน อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรอัพเหรอ
มาเลยมาเลย take three take three
ตอนนี้พี่หนุ่มทำใจอยู่ มาแล้วครับ
มาแบบเนิบๆเลย
เออ ตอนนี้นักปั่นจักรยานของเรา แรงหมดนะครับต้องดบด้วยสปอนเซอร์แล้ว
ฝืนดึงออกนะดึง
แม้กระทั่งเปิดฝายังเปิดไม่ออกเลยครับ
ต้องเอามีดผ่าออกแล้ว และไอ้
ต้องหากุญแจเรามีกุญแจแล้ว
มันไอ้เนี่ยมันทำไม่นั่นมันทำแข็ง โอ้ยแป้นใหญ่ แป้นกลม
ทิศไม่ลงทิศไม่ลง ทิศไม่ลง